สี่จุด ศูนย์ห้าของการด้านในครับ
นะมาถึงอันดับที่สี่ไซส์รองนะครับ แมตช์นี้ปลดล็อกแล้วครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สองเดือนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะผมพาเพื่อนๆมาแข่งขันตกสวายนะครับ แมตช์ ห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นแมตช์ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็วันนี้หัว ห้าหมื่น บาทนะฮะ open นะครับ เป็นแมตช์ open นะครับ หัว ห้าหมื่น นะ ก็วันนี้ค่าคันก็ สองพัน บาทนะครับ ก็วันนี้สนับสนุนค่าคันด้วยบ่อตกปลาชมวิวดอยนะครับ ก็สนับสนุนให้ผมได้มาลงทำการแข่งขันนะครับ ก็วันนี้จะเต็มที่นะฮะในการแข่งขันนะครับ เต็มที่ทุกแมตช์นะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะฮะว่าจะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับ ก็บรรยากาศวันนี้นะฮะก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยนะครับ ก็น่าจะมีฝนนะ ช่วงบ่ายๆน่าจะมีฝนนะครับ เพราะว่าดูแล้วเมฆก็ค่อนข้างเยอะหนาตาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันฮะ ก็อากาศในเชียงรายตอนนี้ก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับ ก็อุ่นขึ้นนิดหน่อยนะ ก็ไม่ปลาก็น่าจะกินดีขึ้นนะ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับ ภาคเช้าผมจะตีเป็นตะกั่วนะครับ ตีตะกั่วนะ ตีตะกั่ว วิ่งอิสระเลยนะครับ ก็เดี๋ยวสายๆเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หน้างานเอานะ ว่าจะ ตกแบบไหนนะครับ ตะกั่ว ลูกปัดนะครับ แล้วก็ ลูกหมุนเลยนะครับ ก็วันนี้แข่ง ปลาสอง สองโลห้า สองโลหก สองโลเจ็ดนะ จับฉลากนะครับ ว่าจะได้ ไซส์ไหนนะ ก็วันนี้ เล่นไซส์ไม่ใหญ่นะครับทางบ่อได้ลดไซส์นะส่วนปลาไซส์รองก็สี่ ห้า สี่ หกนะครับจับจับฉลากนะ ก็วันนี้ มีสองหัวนะครับเอ่อมีมีมีหัวเดียวนะแต่เล่นสองไซส์นะครับมีหัวเดียวนะหัวห้าหมื่นนะ ไซส์รองนี่หัวหนึ่งหมื่นนะ ไซส์รองหัวหนึ่งหมื่นบาท ก็มีปลาใหญ่ด้วยนะ ตอนนี้ ขอวันนี้ผมใช้เบอร์ใหญ่หน่อยนะ เบอร์เจ็ดนะครับเป็น พี อี นะครับสั้นๆนะชิ่งสั้นๆนะครับชิ่งแค่ประมาณอ่า หกเซนห้าหกเซนนะครับประมาณนั้นนะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับชุดกันตี ตะกั่ววิ่งอิสระนะ ก็ชุดกันตีวันนี้ก็จะเป็นคัน Fenwick Aero นะฮะระยะเก้าฟุตนะตัวรอกก็เป็น Shimano Vanford เบอร์ สามพัน นะครับสาย main หลักก็สิบห้าปอนด์นะครับ ชุดกันตีก็เป็นตะกั่ววิ่งอิสระนะ แล้วก็ชิ่งหน้า ประมาณหกเซนนะครับตะขอเบอร์เจ็ดนะชิ่งหน้าเป็น พี อี เลยนะครับ ก็ตกแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะครับก็ตัวเหยื่อที่ใช้ในวันนี้นะ ก็เหมือนเดิมครับหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่าง นำมาใช้ในการแข่งขันเช่นเคยนะ ผมเหยื่อวันนี้ก็ ขนมปัง ปันขาวขอบนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะหัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างเช่นเคยนะครับ ใส่เข้าไปเลย ผมจะใส่ทีละกำมือนะค่อยๆค่อยๆตีตีด้านหน้าแล้วก็ค่อยๆผสมไปนะครับ ก็อัตราส่วนเนี่ยขนมปังสิบโลต่อชิปครึ่งกิโลนะครับประมาณนะ ก็ฉีดติ่งด้วยหัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะ ชิ้น ชิ้นเขียวก็ตัวนี้ครับขนมปังกะโหลกนะ ก็ประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้านะสามารถทักเข้ามาได้ทางข้อความเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับนี่นะ
เมื่อกี้เวลาสิบห้านาฬิกานะครับ
ไปซื้อบัตรมาแล้วครับหมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้านะจะเป็น lucky number หรือเปล่าครับวันนี้ ค่าบัตร สองพัน นะครับค่าบัตร สองพัน นะแล้วก็มีปลากิ๊กอ่าสองร้อยกับปลากิ๊กห้าร้อยนะครับตรงนี้ลงทั้งหมดเลยนะ สองพันเจ็ดร้อย นะ ทั้งหมดเลย
สักครู่นะครับจับฉลากนะครับ
หมายเลขเก้า จะเป็นอย่างไรวันนี้ มาครับเริ่มทำการแข่งขัน
ได้ดินไหนไหนลุง ว่ามันซื้อก็ได้นั่นน่ะ
ขณะนี้เวลาสิบโมงเช้า
เดี๋ยวมองให้บอลเนาะ
สามสิบนาที
เริ่มการแข่งขันนะครับขอให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีนะครับ
วันนี้ตีแบบ ฝัง ติ่งด้านในนะครับเพราะว่าวันนี้เล่น ปลา สองจุดห้า นะครับ หลบปลาเล็กนะ ใส่เหยื่อเข้าไป ฉีดติ่งนะ เขียวเนื้อเมฆ ไป ก้อนแรก ปั้นแน่นๆนะครับ ก้อนแรกปั้นแน่นนะ
ไปขนาดนั้นเลยวะ
แปะติ่ง ก้อนสองเบาๆนะครับ ก้อนใหญ่ๆหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะอ่อยเหยื่อไปด้วยนะ
ก็ได้หมดแหละ
สามหนึ่งหกครับ
เอากระสอบมาแหมมั้ง
สี่จุด เก้าสอง
ถึงก็
สามเจ็ดสี่
ถึงก็ สี่หนึ่งเนาะผมเคยเล่นนะเล่นสี่ห้า สี่หนึ่งเคยพองกัน อันโอ
สี่หนึ่งเจ็ด
้เพราะว่ามันถึงก็ดอกเออสี่หนึ่งเจ็ดว่ะ
สองแปดห้า สามหนึ่งสามครับ
ของเราปลาอะไร
สองสามห้าครับ
โอเค
ปลาไซน้ำปลาน้ำหนักสูงสุดรับซ้ายสี่เก้าสองครับ สองห้าสองครับ
สองขีดครับ ไว้นะ สี่สี่ป่ะนะ
สี่สี่สามครับ
ดิ้นดีอะแปดตัวเนี้ย ไงไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวกับผ้าก่อน
สอง
สองแปดสอง
พอพอพอแล้วครับพักเช้าหมดเวลาแล้วนะก็
ทดสอบบาลานนะครับ
ยังไม่ได้จดครับเดี๋ยวลุ้นกันพักบ่ายต่อ โอ้ยมาครับโอ้โห ไก่
แคบไก่
ส้มตำ
สอง
ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ห้า
หมูทอด มาติ๊กติ๊ก
นำเสนอโดยป๋านาย
กินข้าวด้วยกัน
กินข้าวกินข้าวกินข้าว ไปสู้กันพักบ่ายต่อครับพักบ่ายเปลี่ยนมาเป็น ตีอ่า ตะกร้อวิ่งนะครับตะกร้อวิ่งอิสระนะชิงหน้าสิบเซนแต่ขอไปเจ็ดนะครับเพราะว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงตีทุ่นลำบาก สู้บ่ายนะครับเปลี่ยนมาตีตะกร้อ ตะกร้ออ่าตะ อ่าตะกั่วไม่ใหญ่นะวิ่งอิสระนะครับ ตีวันนี้ผมจะฝังนะ ฝังติ่งนะครับเพราะว่าปลาเล็กมันกวนนะ
ขณะนี้เวลา ขณะนี้เวลาบ่ายโมง
เริ่มการแข่งขันภาคบ่ายได้นะครับขอให้นักกีฬาทุกท่านโชคดีนะครับ
ฝังไปเลย
ภาคบ่ายเราเริ่มจดปลากิ๊กได้นะครับ ปลากิ๊กเราเล่นปลาไซส์ไม่เกิน สองจุดหกศูนย์ นะครับ ใครมีสาย สองร้อย ห้าร้อย แจ้งกรรมการด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์แบบบอกตกปลาลานทอง Fishing Family นะครับ วันอาทิตย์ที่ห้า
มันขาดที่ลุงหวดหรือว่ามันขาดที่ผมวะ เนี่ยอันเนี้ย ผมว่าไม่หลังคาไอ้ซ่ามันไม่น่าจะมีหนูนะ ก็เออก็ไม่เสร็จว่ะเออเมื่อเช้าลูกตา เอานี่มามัด วันสองทีไม่มีตัว ว่าไงป้อน
ใหญ่อยู่พี่ปลาไส้รองหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ไส้รองครับไส้รอง ใหญ่ไปไหมนี่
ลองก็ไม่ถึง
โอ้โอ้โอ้ตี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  นี่ระดับป๋านายมาตักให้นะ ถึงนะเนี่ยไส้รองอ่ะ
ที่ซ้อมตากปลามาตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้เหรอ ขึ้นช่างครับตอนนี้สี่หนึ่งศูนย์ถึงไหม
ตกปลาชมวิวดอย
ไอ้แวบแวบ โอ้โห
สามเจ็ดเจ็ด สาม ถ้าที่จอดรถฝั่งตรงข้ามบ่อแข่งนะครับระวังประมาณ ห้าจุ หกเจ็ด
กี่จับไปสองเจ็ดอ่ะ
อันนี้มันผมมันผมนะ
โอ้
นี่มันยาวอีก
เงาไง พอมั้งกะ เงา ได้เงา
สามเก้าเจ็ดครับ
เอ้าไปยังวะ
บ่อตกปลาชมวิวดอย สี่จุด
มาถึงกาลูกนั้น
สี่จุด ศูนย์ห้าส่งการด้านในครับ
เนอะมาถึงกา
สี่ศูนย์สี่ตกไปทั้งหมดแล้วครับนะครับ
ครับ ครับผมวันนี้รอดตัวแล้วครับเพื่อนๆปลดล็อกนะครับในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
อันดับที่สามสี่จุดศูนย์หกหมายเลขยี่สิบหก อันดับที่สี่สี่จุดศูนย์ห้า หมายเลขเก้า
ปลาไซส์รองที่สี่นะครับ
สี่จุดศูนย์ห้าหมายเลขเจ็ดสิบห้า
สี่จุดศูนย์ห้า ครับรอดตัวสุดยอดครับ
น้ำหนักสูงสุดอันดับที่หนึ่ง
ไม่ใช่หมายถึงไอ้ลูก
หนึ่งสอง
อ่ามันจะมีตั้งเวลา
สาม
ตั้ง
โอเคครับ
รอดแล้วครับรอดแล้ว ครับผมสรุปผลงานวันนี้นะครับก็ทีมงานได้ทั้งหมดสามซองนะครับก็เป็นปลาน้ำหนักสูงสุดนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันดับที่สามไซส์รองนะครับส่วนผมอันดับที่สี่ไซส์รองนะครับแมตช์นี้ปลดล็อกแล้วครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะสองเดือนนะครับกว่าจะได้ซองนะครับก็วันนี้นะครับ หัวเชื้อชิปเหนือเมฆทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับกับบ่อแข่งนะตัวนี้ใช้ได้ทั้งปลาเก็ดและปลาหนังนะครับก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ปลดล็อกแล้วครับ